สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวเครื่องดูดฝุ่นสองตัวนี้นะครับแต่จริงๆจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นตัวเดียวนะครับคือตัวเล็กตัวนี้นะครับที่สั่งเข้ามาใหม่ผมว่าตัวนี้น่าสนใจเป็นยี่ห้อของ Simplus นะฮะเดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปที่ห้องแลบของผมนะครับตอนนี้คุณผู้ชมก็เข้ามาอยู่ในห้องแลบของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนขอจัดระเบียบสังคมก่อนไอ้ที่คุณผู้ชมเห็นขยิกขยือนี่มันคือสายไฟอ่ะเดี๋ยวผมเอาสายไฟลงก่อนนะครับอย่างที่บอกนะครับวันนี้จะมารีวิวตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวเล็กตัวมินิที่ซื้อมาใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่กินกำลังไฟที่สี่ร้อยวัตต์นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวเก่าที่หลายๆคนก็น่าจะมีในบ้านนะครับก็เป็นแบบสายชาร์จเหมือนกันนะครับอันนี้กินกำลังไฟที่หกร้อยวัตต์นะครับคุณผู้ชมยี่ห้อนี้นะผมเคยมีตัวที่กิน สองพัน วัตต์เหมือนกันนะครับอันนี้กินสี่ร้อยวัตต์อันนี้กินหกร้อยวัตต์มาดู กันว่ามันแตกต่างกันยังไงอันนี้นะฮะอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยเดี๋ยวถอดตัวนี้ให้ดูก่อนวิธีบิดออกนะครับคุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้นะตัวนี้จะมีไอตัวรูปของแม่กุญแจตัวล็อกตัวคลายล็อกคลายล็อกก็บิดไปหามันเลยนะครับบิดไปอย่างนี้นะฮะ อุปกรณ์ที่เขามีก็จะมีตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่ อันนี้คือเอาไปใช้มาแล้วนะคือใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็เอามารีวิวนะฮะเวลาคุณผู้ชมถอดเอาไปล้างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอาตัวดำเนี่ยไปล้างนะครับตัวไอ้พวกนี้ก็เอาไปล้างด้วยก็ได้แต่ว่าตัวนี้ห้ามล้างนะเพราะว่ามอเตอร์เขาอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ เวลาใส่ก็บิดปั๊บมันก็จะเข้าล็อกของมันวัสดุอุปกรณ์นี้ถือว่าเป็นพลาสติกเกรดดีนะครับคุณผู้ชมที่ผมดูแล้วนะเกรดดีนะฮะเขาจะมาพร้อมท่อท่อนี้มันจะถอดได้อย่างนี้ มันจะถอดได้ทั้งสามชิ้นคุณผู้ชมใช้เสร็จก็สามารถเอาไปล้างได้นะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นวัสดุเกรดดีเหมือนกันเวลาใส่ก็ใส่ง่ายๆก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เท่ากับตัวอื่นเหมือนเหมือนตัวอื่นนะฮะคล้ายๆกันแต่ทีนี้มาดูไอ้ตัวนี้สายยาวนะครับ สายสายยาวกี่เมตรเดี๋ยวผมขอวัดก่อนผมลืมลืมดูตัวนี้เออผมลืมบอกราคานะฮะอันนี้จุฑาทวยซื้อมาในราคาสี่ร้อยกว่าบาทเกือบเกือบห้าร้อยนะฮะยี่ห้อ Simplus นะครับคุณผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้สายยาวเขาให้มาประมาณสี่เมตรนะครับเออจะห้าเมตรก็ไม่ห้าเมตรเนาะให้มาสี่เมตรแต่ก็อย่างว่านะครับเพราะว่าถ้ายิ่งสายยาวเนี่ยราคามันก็ยิ่งแพงขึ้นนะครับเพราะว่าสายพวกนี้เขาต้องทนกระแสสูงนะครับเพราะว่ากินไฟตั้งสี่ร้อยวัตต์สี่ร้อยวัตต์กระแสก็ประมาณสองแอมป์ถ้ากินไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้ปุ่มตัวนี้คือการเปิดปิดนะครับคุณผู้ชมเปิดปิดนะนะฮะประมาณนี้ทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาเลย <laughs> ตัวธรรมดาที่คุณผู้ชมเคยเห็นอยู่ทั่วไปเดี๋ยวมาให้ลองฟังเสียงเขาว่าเสียงเขาเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังเสียงตัวเล็กก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะสลับให้ฟังเสียงตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ของยี่ห้อโฮเม่โฮมี่อะไรอย่างงี้เนี่ยแหละฮะผมซื้อมาตอนนั้นเขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะรู้สึกเท่าไหร่พันห้ามั้งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับก็ตกตัวประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบแต่ใช้มาสักพักหนึ่งก็มันก็ใช้ได้ใช้ดีนะคุณผู้ชมก็ใช้ผมใช้มาประมาณหนึ่งแล้วแหละนะฮะมาทดสอบเสียงกันเลยว่าเสียงเขาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอาไมโครโฟนนะครับวางไว้ตรงนี้นะแล้วจะลองเปิดเสียงทั้งสองตัวนะครับมาดูกันเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวเล็กก่อนนะครับแล้วค่อยเริ่มตัวใหญ่นะ อันนี้เมื่อกี้ก็คือเสียงของทั้งสองตัวนะครับแตกต่างกันไหมจากที่ผมฟังนะก็ไม่ได้แตกต่างแต่ว่าตัวเล็กเนี่ยมันจะมาพร้อมอย่างที่บอกว่ามอเตอร์เขาเนี่ยอาจจะเป็นไซส์เล็กลงนะครับแล้วก็เสียงเขาอาจจะดังแหลมๆเสียดเสียดหูมากกว่าเพราะว่าเขาต้องปั่นด้วยกำลังที่สูงเขาเรียกอะไรนะหลายหมื่นรอบต่อหนึ่งวินาทีนะครับแต่ว่าตัวใหญ่เขาจะออกเสียงแบบทุ้มๆฟังนุ่มนวลสบายๆสมมติดูดอยู่ในคอนโดหรือดูดออยู่ในทาวน์โฮมที่มีรอบๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยเสียงของตัวใหญ่อาจจะ อาจจะนุ่มกว่านิดหนึ่งนะฮะมันดูดแล้วมันสบายใจส่วนตัวเล็กเนี่ยเขาจะออกแหลมๆเขาอาจจะแบบอาจจะเหมาะสำหรับบ้านเดี่ยวแต่แต่มันก็ดูดได้แหละเพราะว่าพอเวลาคุณผู้ชมดูดบ้านคุณผู้ชมก็ต้องปิดบ้านอยู่แล้วใช่ไหมมันก็มีเสียงแหลมนิดหนึ่งนะฮะแต่มันก็ไม่เยอะทั้งสองตัวนี้นะดูวัสดุอุปกรณ์แล้วนะครับผมชอบของตัวเล็กมากกว่าเพราะว่าตัวเล็กเนี่ยมันเป็นวัสดุผิวด้านนะครับเป็นพลาสติกผิวด้านนะไอตัวตัวจับตัวอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวใหญ่เนี่ยมันเป็นผิวมันน่ะมันดูไม่ค่อยชอบผิวมันเท่าไหร่ผมชอบผิวด้านเพราะผิวด้านมันดูแบบเรียบหรูแล้วก็มันดูแน่นหนานะฮะแล้วผมก็ดูมัน มันแน่นหนากว่าด้วยอ่ะตัวเนี้ยตัวใหญ่อาจจะมีปัญหานี้เรื่องการเรื่องการใส่อย่างนี้นะฮะ อพอเอาเข้าออกเพื่อไปล้างมากเนี่ยพอกลับมาใส่ใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่แนบสนิทแล้วลมมันอาจจะออกทางนี้ทำให้เราต้องใช้เวลาดูดนานมากขึ้นแล้วก็เปลืองไฟนะครับส่วนตัวเล็กเนี่ยผมว่าไอ้การหมุนเงี้ยผมว่ามันดีมากมันมันมันล็อกแน่นอ่ะมันมันจะไม่มีอาการแบบว่าคลายล็อกหรือแบบล็อกหลวมนะครับผมว่าการล็อกของตัวเล็กผมชอบมากกว่านะครับของยี่ห้อ Simplus นะมาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับคุณผู้ชมในเมื่อเป็นเครื่องดูดฝุ่นเราก็ต้องลองใช้เขาให้คุ้มค่านิดหนึ่งอันนี้นะฮะคือทรายแมวสมมติทรายแมวขนาดนี้นะ มาดูตัวเล็กก่อนนะครับอ่ะให้ขนาดนี้เลย ว่าเขาจะดูดได้จริงไหมมา อันนี้อ่ะนี่นะ วับสะอาดนวลผ่องอ่าใช้ได้นะทีนี้ มาดูตัวใหญ่ตัวใหญ่นะฮะอันนี้คือตัวใหญ่นะมา วับ นวล เขาก็เต็มอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถือว่าทำงานได้ดีนะครับตัวเล็กนะเพราะว่าไอ้ตัวใหญ่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาสามารถดูดได้นะครับตัวเล็กใช้ได้ใช้ดีนะฮะถ้าเกิดใครที่แบบ ราคาประมาณห้าร้อยอ่ะคุณผู้ชม ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยนะ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็หาซื้อไปติดบ้านติดคอนโด หรือจะเอาไว้ดูดในรถก็ได้นะครับ แต่ในรถเราต้องเสียบปลั๊กนะ มันไม่ใช่แบบใช้แบตเตอรี่นะครับ ผมเคยมีแบตแบตเตอรี่นะฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูวันหลังว่าปัญหาของเครื่องดูดฝุ่นแบตเตอรี่เนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง แต่ว่าวันนี้เอาแบบมีสายไปก่อน ไอ้การดูดฝุ่นที่แบบว่าใช้เครื่องใหญ่นานๆเนี่ย เฮ้ยมันมันทำให้ข้อมือล้าเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมมันทำให้แขนมันล้าเหมือนกันนะ แต่อันนี้ดูไซส์มันดิ มันมันเล็กมันเล็กแตกต่างกันอ่ะมันทำให้เราไม่ได้ล้ามากนะครับ ทีนี้มาดูการกินไฟของทั้งสองตัวนะครับ สูตรการกินไฟของเขานะครับคุณผู้ชมกำลังไฟฟ้าวัตต์คูณจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน คูณด้วยจำนวนชั่วโมงที่ใช้ใน หนึ่ง วัน เท่ากับจำนวนหน่วยต่อวัน สมมตินะกำลังวัตต์นะฮะกำลังวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้เท่าไหร่ สี่ร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์คูณจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าใช้เครื่องเดียว แล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน คูณด้วยจำนวนชั่วโมงที่ใช้ใน หนึ่ง วันนะครับ สมมติดูทั้งบ้านอ่ะก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็คูณ หนึ่ง ชั่วโมงไป วันทีนี้ถ้า สามสิบ วันอ่ะเราใช้ทั้ง สามสิบ วันเลยนะเราก็คูณอีก สามสิบ ก็จะได้หน่วยต่อเดือนนะครับ แล้วเราก็เอาไปเข้าสูตรของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ไปดูหน่วยเขาว่ากี่หน่วยกี่หน่วย อย่างบ้านผมนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นหน่วยเขานะ ผมใช้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยผมน่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยถึง สี่ร้อย หน่วยนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ สี่จุดสองสอง บาทนะครับ สี่บาท ยี่สิบ สตางค์ ยี่สิบสอง สตางค์ประมาณนี้นะฮะ คุณผู้ชมก็ดูเวลามีบิลค่าไฟมา คุณผู้ชมก็ดูนะครับว่า คุณผู้ชมใช้กี่หน่วยของบ้านคุณผู้ชมนะนะครับ ทีนี้มาเดี๋ยวลองดูกัน ผมก็จะ สิบสอง หน่วยนะครับ คูณด้วย สี่จุดสองสองหนึ่งแปด นะครับ ก็จะได้เท่ากับ นี่ อันนี้คือราคาราคาต่อเดือนนะครับของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาสรุปกันเลยตัวไหนเหมาะกับใครอะไรยังไงสมมติถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการเน้นประหยัดค่าไฟนะครับยี่ห้อของ Simplus ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับยี่ห้อนี้ผมว่าดีใช้ได้อันนี้เขาจะมีกำลังบอกเลยนะเนี่ยกินสี่ร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ถือว่าดีใช้ดีแล้วก็ดูน่าจะทนทานนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่แนะนำให้เปิดไว้นานนะครับเพราะว่าด้วยตัวมอเตอร์เขาเล็กแล้ว เขาต้องการกำลังรอบสูงอ่ะในการหมุนเพราะฟังจากเสียงนะครับเขาน่าจะใช้รอบสูงมากผมว่ากลัวมอเตอร์เขาจะไหม้ใช้ก็ไม่ต้องใช้แบบเออสักใช้ไม่ต้องถึงสามสิบนาทีก็เบรกบ้างอะไรบ้างนะครับให้เขาได้พักให้เขาได้ระบายความร้อนก่อนนะครับเพราะเขาจะมีแผงระบายความร้อนอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมสิบนาทีเบรกที่หนึ่ง สิบนาทีเบรกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะใช้นานน่าจะอยู่กับเรานานนะครับเพราะว่าผมเคยเจออะไรนะเครื่องดูดฝุ่นที่บ้านนะครับมีคนยืมไปใช้แล้วทีนี้เขาน่าจะไปเปิดนานเปิดนานมากจนมอเตอร์เนี่ยเขาดังแล้วต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ก็แปลว่าพังไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนตัวนี้เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยอาจจะเปิดได้นานอาจจะสักสามสิบนาทีเพราะว่าระบบระบายความร้อนเขา ทำคือเขาต้องระบายความร้อนให้มันดีกับมอเตอร์ของเขานะครับเปิด สามสิบ นาทีได้อะไรเงี้ยหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้แหละ แต่ก็อยู่ที่อายุการใช้งานของเรานะครับว่าเราใช้สมบุกสมบันไหม แนะนำนะครับตัวเล็กเนี่ยทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะ ถ้าดูดพยายามเคลียร์ฝุ่นทุกวันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะไปอุดตันในในท่อของเขาพวกนี้นะฮะแล้วมันจะทำให้การดูดเนี่ยมันมันไม่ดีพอหรือมันไม่สะอาดพอนะครับ ฉะนั้นดูดหนึ่งวันเนี่ยก็เคลียร์ไปเลยล้างให้มันสะอาดนะครับแล้วพอเวลาดูดใหม่เนี่ยมาเขาจะดูดได้เต็มที่นะครับคุณผู้ชมประมาณนั้นฮะก็ไม่น่ามีอะไร ใครมีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์เข้ามาถามได้นะครับสำหรับวันนี้คงเพียงพอแล้ว